สวัสดีค่ะเพื่อนร่วมทางทางจิตวิญญาณทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Infinite Soul Message นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ห้า สิ่งที่คุณควรจะกำจัดออกไปจากชีวิตค่ะ ถ้าคุณสามารถทำได้นะคะ ทุกท่านเคยสงสัยไหมคะว่า การเดินทางผ่านชีวิตของคนเราเนี่ยมักจะพบกับอุปสรรคนะคะ ที่ขัดขวางเราจากการค้นหาความสุขและความสงบสุขในชีวิตนะคะ อุปสรรคเหล่านี้มักจะอยู่ในรูปแบบของลักษณะนิสัย แล้วก็ความคิดเชิงลบค่ะ สองสิ่งนี้ทำหน้าที่เหมือนน้ำหนักค่ะ ที่ดึงเราออกจากศักยภาพความเป็นจริงและความเป็นมนุษย์ของเรานะคะ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ และปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของเราค่ะ เพื่อต้อนรับชีวิตที่มีความสุขและเต็มไปด้วยความเงียบสงบโดยการระบุแล้วก็จำกัดองค์ประกอบที่เป็นพิษเหล่านี้ออกไปจากชีวิตเรานะคะ เพื่อที่จะได้เคลียร์เส้นทางสู่การเติบโตส่วนบุคคล และความสงบสุขภายในค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณต้องกำจัดออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ เพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสงบ และมีความสุขมากขึ้นค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือความเชื่อที่จำกัดความเชื่อของคุณนั่นเองค่ะ ความเชื่อเนี่ยก็เหมือนกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ อุปสรรคในจิตใจของเรามักจะหยั่งรากลึกจนเรายอมรับว่ามันคือความจริงค่ะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะห่างไกลจากมันก็ตามนะคะ ความเชื่อเหล่านี้อาจจะเกี่ยวกับความสามารถของเรา หรือว่าคุณค่าในตัวของเราค่ะ และศักยภาพที่เป็นไปได้ของเราด้วย ทุกอย่างมักจะเริ่มต้นจากความคิดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็คิดแบบซ้ำๆ จนเติบโตเป็นความเชื่อมั่นที่มั่นคง เมื่อเวลาผ่านไป มันก็จะเกิดเป็นความเชื่อของเรานั่นเองนะคะ ลองนึกภาพความเชื่อที่ว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่สามารถมีความสุขสงบได้ หรือไม่มีใครรักฉัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ความคิดเชิงลบเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังเป็นความเชื่อที่สามารถหยุดเราไม่ให้เราพยายาม หรือว่าเห็นคุณค่าของตัวเราเองได้ค่ะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกติดขัด ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ เพราะเราเชื่อมั่นแต่ความเชื่อเหล่านั้น และความเชื่อเหล่านั้นเนี่ยมาจากไหน ก็มาจากประสบการณ์ในอดีต หรืออิทธิพลของผู้อื่นรอบตัวเรานั่นเองนะคะ ตัวอย่างของความคิดเชิงลบที่จำกัดศักยภาพของเรานะคะ ก็อย่างเช่น ถ้าคุณถูกวิพากษ์วิจารณ์บ่อยๆตอนเป็นเด็ก คุณก็จะพัฒนาความเชื่อที่ว่าคุณไม่ดีพอ การตีความจากประสบการณ์ของเราเป็นส่วนที่ยกระดับจิตใจ เช่นเดียวกับความเชื่อเหล่านี้นะคะ ที่ถูกสร้างขึ้น แล้วก็สามารถเปลี่ยนสมองของเราให้ปรับตัวให้ยอมรับความเชื่อเชิงบวกใหม่ๆได้ และนั่นก็คือการทำ affirmation นั่นเองนะคะ หรือการพูดคำยืนยันที่เข้ามามีบทบาท โดยการยืนยันข้อความเชิงบวกอย่างสม่ำเสมอ เช่น ฉันดีพอ ฉันคู่ควรกับความรักที่จักรวาลมอบให้ฉัน เริ่มต้นตั้งโปรแกรมสมองของคุณใหม่นะคะ กุญแจสำคัญก็คือความสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ทุกเช้าเนี่ยเมื่อคุณพูดคำยืนยันเหล่านี้นะคะ คุณกำลังวางเส้นทางทางใหม่ของจิตใจ และเมื่อใดก็ตามที่ความเชื่อที่จำกัดแบบเก่าเข้ามาทักทาย ให้คุณแทนที่ด้วยการเสริมพลังความเชื่อใหม่ของคุณค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป การฝึกฝนเหล่านี้จะพัฒนาความเชื่อ และปรับทัศนคติของคุณใหม่ สนับสนุนการเติบโตและความสุขของคุณได้นะคะ ข้อสอง ความเสียใจ ความเสียใจมักจะถูกมองว่าเป็นเงาแห่งอดีตของเรา มีบทบาทเฉพาะตัวในการกำหนดการเดินทางของเรา ไม่เพียงแต่เป็นการสะท้อนถึงสิ่งที่ผิดพลาด แต่เป็นครูที่เน้นบทเรียนที่เราอาจจะพลาดไป ทุกท่านว่าไหมคะ ว่าเราทุกคนเนี่ยก็เคยผ่านประสบการณ์ความเสียใจมาแล้วด้วยกันทั้งนั้น จะเจ็บปวดทุกข์ระทมกับอดีตมากน้อยก็แล้วแต่การเข้าไปเป็น เข้าไปเห็นกับประสบการณ์นั้นๆนั่นเองนะคะ การยอมรับว่าเราเสียใจนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าการยอมรับก็คือ การไม่ปล่อยให้ความเสียใจยึดเหนี่ยวเราไว้กับอดีต การครุ่นคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว หรือการลงโทษตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นอยู่ได้นะคะ แต่ความเสียใจจะบดบังปัจจุบันและอนาคตของเรา ความจริงที่เราต้องยอมรับก็คือ เราทุกคนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ค่ะ ทุกท่านว่าจริงไหม การตระหนักรู้ถึงสิ่งเหล่านี้จะนำเราไปสู่กระบวนการของการยอมรับ การยอมรับไม่ได้หมายถึงการอนุมัติข้อผิดพลาดในอดีตนะคะ แต่เป็นการเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเป็นส่วนหนึ่งของเรา เป็นการเดินทางที่สำคัญต่อสิ่งที่เราเป็นในปัจจุบัน การให้อภัยมีบทบาทสำคัญมากนะคะ การให้อภัยไม่ใช่แค่การแสดงความเมตตาต่อตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการก้าวไปสู่การหลุดพ้นจากโซ่ตรวนจากความเสียใจในอดีตนั่นเองค่ะ การให้อภัยช่วยให้คุณสามารถนำบทเรียนที่ได้เรียนรู้มา และใช้ประสบการณ์นั้นเพื่อผลักดันคุณให้เป็นคนที่ฉลาดขึ้น มีสติมากขึ้น คุณจดจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยเหตุผลที่ว่าประสบการณ์ที่นำไปสู่ความเสียใจนั้น เป็นบทเรียนที่พวกเขาทิ้งไว้ให้ เป็นความท้าทายที่คุณต้องพาตัวเองออกมาให้ได้ ไม่ใช่ติดอยู่ในวังวนแห่งความเสียใจนะคะ เมื่อคุณพบว่าตัวเองเนี่ยกำลังทบทวนกับความผิดพลาดในอดีต ให้คุณเตือนตัวเองเบาๆว่า ช่วงเวลาเหล่านี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ ที่พวกเขาได้สอนคุณ ให้บทเรียนกับคุณ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องก้าวไปข้างหน้า ยอมรับบทเรียนเหล่านั้น ให้อภัยตัวเอง ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นที่จะให้สิ่งเหล่านี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกอนาคตของคุณ แนวทางนี้เปลี่ยนความเสียใจ จากภาระให้กลายเป็นเข็มทิศที่นำคุณไปสู่ชีวิตแห่งการเติบโตนะคะ การตระหนักรู้ในตัวเองและจิตใจที่สงบสุขมากขึ้นด้วยค่ะ ผู้อ่านคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะให้อภัยกับอดีตที่เจ็บปวด แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่สามารถทำมันได้เช่นกันนะคะ ข้อ สาม การเสียเวลาในชีวิต ทุกท่านคิดเหมือนผู้อ่านไหมคะว่า เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในชีวิตและไม่สามารถทดแทนได้ เมื่อช่วงเวลาหนึ่งได้ผ่านไปแล้ว มันก็จะหายไปตลอดกาล เป็นความจริงที่ตอกย้ำถึงความสำคัญของการใช้เวลาอย่างชาญฉลาด และในเวลาเดียวกัน ก็คือสิ่งที่เราต้องการที่สุดเช่นกัน มันเป็นสิ่งเตือนใจว่า ถึงแม้ว่าเราทุกคนเนี่ยจะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันในหนึ่งวัน แต่วิธีที่เราใช้มันต่างหากที่เป็นตัวกำหนดการเดินทางของเรา สิ่งรบกวนสมาธิแบบเดิมๆของเรา โดยเฉพาะในยุคสมัยใหม่นี้มีอยู่มากมาย สิ่งล่อตาล่อใจ เช่น การเลื่อนดูโซเชียลมีเดียแบบเบื่อๆ เพราะเราไม่มีอะไรทำ ก็สามารถเบี่ยงเบนเราจากจุดประสงค์ที่แท้จริงของเราอย่างง่ายดายนะคะ เราเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องถามตัวเองว่า หนึ่งชั่วโมงที่ใช้ไปเนี่ยเราได้รับประโยชน์จริงๆหรือเปล่า เราอาจใช้เวลาหลายชั่วโมงไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในการสร้างความสัมพันธ์ หรือการทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ผู้อ่านไม่ได้หมายความว่าความบันเทิงหรือการพักผ่อนไม่ดีนะคะ แต่หมายถึงชีวิตที่สมดุล ความพอดี และการมีสติ เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้ใช้เวลาที่คุ้มค่า และสามารถนำไปใช้ในการเติบโตส่วนบุคคลตามที่เราปรารถนาได้ ลองพิจารณาดูสิว่าช่วงเวลาที่คุณใช้ไปกับกิจวัตรประจำวันที่ไร้เหตุผลเนี่ย คุณสามารถทดแทนด้วยการใช้เวลาที่ทำประโยชน์ให้กับตัวเอง ชุมชนที่คุณอยู่ หรือแม้แต่ธรรมชาติ ลองพิจารณาดูนะคะว่า แม้แต่เศษเสี้ยวของเวลานั้นเนี่ย สามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสู่การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่างเช่นการอ่านหนังสือ การทำโปรเจกต์ส่วนตัวหรืองานอดิเรกต่างๆนั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยพัฒนาทักษะในการดำรงชีวิต ผลของการกระทำที่มีประสิทธิผลเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับนิสัยประจำวันของเรา ให้สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวด้วย เราก็ต้องคำนึงถึงวิธีที่เราใช้เวลาที่เราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะโปรดจำไว้ว่าเวลาคือผืนดินที่ว่างเปล่า ที่เราจะเลือกปลูกพืชพันธุ์ ดอกไม้ มาทำให้เป็นผลงานชิ้นเอกที่เต็มไปด้วยการกระทำที่มีความหมาย และมีประโยชน์ต่อการเติบโตของจิตวิญญาณของเรานะคะ ข้อที่สี่ ความสมบูรณ์แบบ ความสมบูรณ์แบบคือกับดักและดาบสองคมค่ะ ความสมบูรณ์แบบเนี่ยทำให้เราขยันและใส่ใจในรายละเอียดในการทำงานของเราก็จริง แต่ในอีกด้านหนึ่งมันจะกลายเป็นกับดักที่งานของเราเนี่ยไม่เคยรู้สึกดีพอ ด้วยมาตรฐานที่สูงของเราเอง และการแสวงหาความสมบูรณ์แบบที่ไม่อาจจะบรรลุได้ สามารถนำไปสู่พาราด็อกซ์ที่ทำให้เราทำงานหนักขึ้น แต่มีความมั่นใจน้อยลงเกี่ยวกับความสำเร็จของเรา ความเป็นเลิศนั้นเนี่ยมันน่ายกย่องจริงไหมคะ แต่ความดีเลิศนั้นเนี่ยนำไปสู่การเปรียบเทียบอย่างต่อเนื่อง และความกระหายที่อยากได้การยอมรับอย่างไม่หยุดยั้ง เข้าครอบงำการแสวงหานี้ อาจจะหมุนวนไปสู่การผลัดวันประกันพรุ่ง อาจจะนำความกลัวว่าจะไม่บรรลุความสำเร็จหรือความสมบูรณ์แบบ กลายเป็นอุปสรรคในการเริ่มต้น ยิ่งไปกว่านั้นยังส่งผลกระทบกับปัญหาสุขภาพด้วยค่ะ อย่างเช่นสภาวะความวิตกกังวล และสภาวะความซึมเศร้า เนื่องจากความกดดันที่ต้องทำให้เต็มที่ อย่างไรก็ตามการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่สัญชาตญาณของความอ่อนแอนะคะ แต่เป็นการก้าวไปสู่ความถูกต้อง และการเติบโตทางจิตวิญญาณ การขัดเกลาอย่างต่อเนื่องจะเสริมสร้างทักษะและอุปนิสัยของเราอย่างแท้จริง อย่าปล่อยให้การแสวงหาความสมบูรณ์แบบมาเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต แต่เป็นการใช้ชีวิตให้ยั่งยืนและมีความหมายดีกว่านะคะ ข้อ ห้า การแก้ตัว การแก้ตัวเป็นอุปสรรคที่ปิดบังเราจากการเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของเรา มันเป็นเสียงกระซิบในใจที่บ่งบอกว่าเราไม่สามารถมีความสงบสุขในชีวิตได้ ความฝันของเราไกลเกินไป หรือสถานการณ์ของเรายากเกินไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว ข้อแก้ตัวเหล่านี้เป็นเสียงกระซิบที่ไม่มีนัยยะสำคัญเลยนะคะ ทุกข้อแก้ตัวที่เราทำเนี่ยจะทำให้เราอยู่ห่างไกลจากเป้าหมายของเราไปอีกหนึ่งก้าวเสมอ เมื่อเราบอกว่าเราไม่มีเวลา หรือทรัพยากรที่เรามีไม่เพียงพอ เรากำลังสร้างกำแพงที่ปิดกั้นศักยภาพของเรา ที่ไม่ได้สร้างขึ้นจากความเป็นจริงด้วยซ้ำ แต่เป็นการรับรู้ของเราเอง ความจริงก็คือสำหรับข้อแก้ตัวทุกข้อที่เรามี มีบางคนที่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่คล้ายกันกับเรา แต่กลับมีความสุขได้ประสบความสำเร็จได้ความแตกต่างก็คือความคิดนั่นเองนะคะ คนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบที่เขาเป็น คือคนที่มองความท้าทายไม่ใช่สิ่งกีดขวางบนถนน แต่กลับมองความท้าทายเป็นโอกาสในการเติบโตทั้งภายในและภายนอก การเอาชนะข้อแก้ตัว เริ่มต้นด้วยการยอมรับ และนี่อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าต้องใช้ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญที่จะยอมรับว่าเรายืนหยัดในแบบของเราเองได้ ข้อแก้ตัวที่เราหยิบยกขึ้นมาบอกตัวเอง เป็นสภาพของคุณภาพจิตใจ การตระหนักถึงข้อแก้ตัวของเรา เป็นแค่ขั้นตอนเริ่มต้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการทำงานอย่างแข็งขัน เพื่อต่อต้านข้อแก้ตัวเหล่านี้ ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโฟกัสของเราจากสิ่งที่เราทำไม่ได้ ให้เป็นการหาวิธีที่คุณจะสามารถทำสิ่งอื่นๆได้ เพราะเราทุกคนมีจุดเด่น มีทักษะ มีความสามารถที่ซ่อนอยู่กันทุกคนนะคะการเปลี่ยนแปลงในมุมมองนี้เปิดโลกให้ชีวิตของเราที่เราปรารถนาที่จะเป็นผู้นำ ดังนั้นเมื่อคุณดูวิดีโอนี้ โปรดจำไว้ว่าคุณได้เริ่มการเดินทางแล้วนะคะ คุณแสดงให้เห็นว่า คุณไม่พอใจกับการถูกรั้งไว้ด้วยข้อแก้ตัวที่จะทำให้คุณมีความสุขสงบในชีวิต การรับทราบในข้อนี้จะเป็นก้าวทรงพลังไปสู่การหลุดพ้นจากขีดจำกัดที่คุณกำหนดให้ตัวเอง และก้าวไปสู่จุดที่คุณต้องการ การเรียนรู้ การเติบโต และการบรรลุความสงบสุขนั่นเองนะคะ ท้ายที่สุดเราทุกคนแสวงหาความสงบสุขด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งก็ตาม ชีวิตที่บดบังด้วยความคิดเห็นของผู้อื่นจะแสดงออกมา การเคารพตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเป็นอยู่ที่ดีนะคะ ความซื่อสัตย์ ความมีน้ำใจเป็นสิ่งที่สำคัญ การดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับค่านิยมและความเชื่อของเรา การยืนหยัดเพื่อตัวเอง มันเกี่ยวข้องกับการหลุดพ้นจากขอบเขตของการทำให้ผู้อื่นพอใจ กล้าที่จะดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้นำไปสู่ความลำบากใจเป็นครั้งคราวค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นความซื่อสัตย์ที่มาจากข้างในของคุณเอง หากคุณยังฟังมาถึงจุดนี้ ขอขอบคุณทุกความคิดเห็นและการสนับสนุนและทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกหัวใจที่คุณมอบให้มีความหมายและเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านมากๆเลยค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สวยงาม สดใส และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ